ทีนี้นะคะมาดูภาพประกอบนะคะของโครงสร้างจมูกกันบ้างนะคะ มาดูคำว่าสากลพันธ์สากลพันธ์นะคะก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือแผ่นกระดูกพรุนของกระดูกเอสมอยนะคะก็คือจะเป็นตรงนี้นะคะจะมี เส้นสีดำนะคะชี้ให้ดูจุดต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำว่าชอบพยอบตงก็คือดูจากขวามือนะคะ ชอบพยอบตงก็คือ โพรงอากาศนะคะที่อยู่ในกระดูกส่วนที่เป็นฐานสมอง หรือเราเรียกอีกอย่างก็คือไซนัสฐานสมองนะคะก็คือตรงนี้นะคะ นี่นะคะดูเส้นนะคะ แล้วก็ คำว่า ทอกกี้อันจัง ทอคีอันจัง ทอคีอันจังก็คือ กระดูก sella turcica นะคะกระดูก sella turcica ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะดูเส้นนะคะ แล้วก็นะคะต่อไปคำว่า หูบีกง หูบีกง หูบีกงก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะดูเส้นหูบีกงนะคะจะอยู่ตรงนี้ หูบีกงก็คือโพรงรูปกรวยในจมูกก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ โพรงรูปกรวยในจมูกก็คือหูบีกงนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำว่าอินดูพยอนโด อินดูพยอนโด อินดูพยอนโดก็คือส่วนนี้นะคะเห็นเส้นสีดำชี้ก็คือจุดนี้นะคะ อินดูพยอนโดก็คือ พาราทีนทอนซิลนะคะก็คือจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็นะคะ อินกวาเนเคกูอินกวาเนเคกู ดูเส้นนะคะชี้ไปตรงนี้ ก็คือท่อหูหรือว่าท่อยูสเตเซียนด้านข้างนะคะจะอยู่ตรงนี้ ก็คืออินกวาเนเคกู ก็คือท่อหูหรือว่าท่อยูสเตเซียนด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมกจอด มกจอดก็คือลิ้นไก่นะคะคือตรงนี้เลย แล้วก็คำว่ายอนกุเก ยอนกุเกก็คือตรงนี้นะคะเห็นเส้น สีดำไปชี้ก็คือจุดตรงนี้นะคะ ยอนกุเกก็คือ เพดานปากอ่อนนะคะ เพดานปากอ่อนก็คือยอนกุเก แล้วก็คำว่าชองกุเก ชองกุเกก็คือเพดานปากแข็งนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะดูเส้นสีดำที่ชี้ไปนะคะคือตรงนี้ แล้วก็นะคะ คำว่าชอนบีกง ชอนบีกงก็คือรูจมูกด้านหน้านะคะนี่ก็คือรูจมูกด้านหน้า ก็คือชอนบีกง แล้วก็ พีจอนจอง พีจอนจอง พีจอนจองก็คือโพรงหน้านะคะโพรงหน้าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พีจอนจอง ต่อไปคำว่าหาบีกับเกนี่นะคะ หาบีกับเกก็คือ กระดูกก้นหอยของจมูกชิ้นล่างนะคะจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็นะคะชุงบีกับเก ชุงบีกับเกนะคะก็คือกระดูกก้นหอยของจมูกชิ้นกลางนะคะจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็นะคะคำว่าสังบีกับเก สังบีกับเกนะคะ ก็คือ กระดูกก้นหอยของจมูกชิ้นบนนะคะจะอยู่ตรงนี้ นี่ ดูตามเส้นสีดำเลยนะคะชี้ไปที่จุดไหนนะคะ แล้วก็ ชอนดูดงนะคะชอนดูดงก็คือจะอยู่ตรงนี้ ชอนดูดงก็คือโพรงอากาศที่อยู่ในกะโหลกส่วนหน้าผากระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง หรือนะคะเราจะเรียกว่าไซนัสหน้าผากก็ได้ก็คือตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จำนะคะจำคำศัพท์ว่า คำศัพท์หมายความว่ายังไงแล้วก็ดูรูปภาพประกอบว่าอยู่ตรงไหนส่วนไหนนะอันนี้คือต้องจำนะคะนี่คือ โครงสร้างของจมูกเพราะฉะนั้น ในการเป็นล่ามศัลยกรรมนะคะก็ต้องจำนั่นเอง